สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้ได้ปูนาเพิ่งขุดมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำลาบปูนารสเด็ดค่ะ เป็นกับข้าวง่ายๆบ้านๆแต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ พอเราได้ปูนามาแล้วนะคะ เราก็จะนำปูนาไปน็อกกับน้ำเย็นจัดเพื่อให้เขาสลบนะคะ พอเขาสลบดีแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมแกะเอามันปูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียค่ะ เราก็จะแกะตรงใต้ท้องออก แล้วก็ทำการแกะแยกกระดองแล้วก็ตัวออกนะคะ ในกระดองก็จะมีมันปูด้วยค่ะ เราก็จะใช้ปลายช้อนนะคะ เขี่ยเอามันปูออกแบบนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ เราก็จะแกะแยกกระดองแล้วก็ตัวออกจากกัน อันที่สีเหลืองๆนี่คือมันปูนะคะ เราก็จะใช้ปลายช้อน เขี่ยมันปูเก็บไว้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ เราก็จะแกะใต้ท้องตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการแกะกระดองแล้วก็ตัวแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็ใช้ปลายช้อนเขี่ยมันปูเก็บไว้นะคะ อันนี้เป็นมันปูที่แกะได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอา ตัวแล้วก็ กระดองนะคะ มาตำ ให้ละเอียด เพื่อให้ได้เนื้อปูนะคะ ทยอยใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะ พอเราตำปูนาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะละเอียดประมาณนี้ค่ะ วันนี้ใช้ปูนาอยู่ที่หกร้อยกรัมนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณหนึ่งแก้วค่ะ ถ้ารู้สึกว่าข้นเกินไปเราก็สามารถใส่น้ำเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำปูมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำมันปูที่ข้นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะใส่มันปูลงไป ใส่มันปูลงไปแล้วนะคะ เราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันปูของเราจะงวดลง ระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ เราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำมันปูมาเรื่อยๆด้วยไฟอ่อน น้ำมันปูของเราก็งวดลงได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยนะคะ หลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นสนิทก็จะเป็นเนื้อข้นๆ สีสวยๆ กลิ่นหอมๆประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงมือทำลาบปูนารสเด็ดกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปก็จะเป็นมะกอกป่าสุกค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับมะกอกป่าใส่ลงไปหนึ่งลูกค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ พริกป่นนะคะสำหรับความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะสำหรับข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นแนะนำให้คั่วใหม่ๆนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยค่ะ สุดท้ายเลยก็จะเป็นเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เนื่องจากลาบปูของเรามีน้ำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ก็จะใส่เป็นเกลือแทนค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ รสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไป คนๆให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำลาบปูนา เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ